พี่หลี นี่หาวคืออะไร สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าวคำต่อไปเป็นหนีเมินห่าว
นี้เมือนหาวแปลว่าอะไรพี่หมี สวัสดีพวกคุณ
เก่งมากเลยครับ คำต่อไปครับ
นินหาว
นินห่าวแปลว่า
แปลว่าอะไรครับพี่หมี สวัสดีครับ ท่าน
สวัสดีครับท่าน ต้าเจียห่าว
สวัสดีทุกทุกคน สวัสดี ทุกท่าน
คำต่อไปค่ะ
เสี่ยวหลิน
เสี่ยวหลินห่าว แปลว่าสวัสดี
สวัสดีครับ
เสี่ยวหลิน
เสี่ยวหลิน
สวัสดีครับเสี่ยวหลินใช้กับชื่อคนนะคะสวัสดี เราชื่อ
เราชื่อหาว
เราชื่อหาวก็คือสวัสดีครับอะไร ว่าสวัสดีครับอาจารย์นะคะ
จะหมูหยองเจ้าสัว
หาซื้อได้ที่
ตลาด
ตามห้าง ใช่ไหมคะตามห้าง มีทั่วไปนะ ยูโรชอบกินมากๆเลยค่ะให้น้องหมีกินด้วย <laughs> ให้หมากินด้วย <laughs> กินกับข้าวนะคะก็อร่อยนะคะ กินเล่นก็โอดี
กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แก้มหมาด้วยสิ